รายงานเรื่องปัญหาทางเศรษฐกิจในชุมชนและแนวทางการแก้ไขนำเสนอครูศิริลักษณ์สินประเสริฐ เศรษฐกิจชุมชนหลักๆ คือความยากจนการพึ่งพาปัจจัยภายนซี่พัฒนาไม่ทั่วถึงขาดทักษะการจัดการ การตลาด บัญชี และการเข้าไม่ถึงเทคโนโลยี ความยากจนและรายได้ไม่มั่นคง ประชาชนมีรายได้น้อย รายจ่ายสูง และพึ่งพิงการเกษตรแบบดั้งเดิมที่เสียเปรียบระบบทุนนิยม การพึ่งพาภายนอก พึ่งพาปัจจัยการผลิต ทุน พลังงาน เทคโนโลยี และตลาดจากภายนอกมากเกินไป การขาดองค์ความรู้และทักษะ ขาดความรู้ด้านการจัดการ การตลาด บัญชี และการสร้างมูลค่าเพิ่ม การเข้าไม่ถึงเทคโนโลยี เทคโนโลยีสมัยใหม่มีต้นทุนสูง ทำให้ผลผลิตต่อหัวต่ำ การกระจายรายได้ไม่เป็นธรรม การพัฒนาที่เน้นอุตสาหกรรมส่งผลให้ภาคเกษตรเสียเปรียบ ปัญหาสังคมและสิ่งแวดล้อม คุณภาพชีวิตต่ำ สุขภาพจิต กายไม่ดี ปัญหาทรัพยากรธรรมชาติเสื่อมโทรม แนวทางการแก้ไขส่งเสริมเศรษฐกิจพอเพียง เน้นการพึ่งพาตนเอง self-reliant และการจัดการทรัพยากรอย่างยั่งยืน สร้างความเข้มแข็งด้วยความร่วมมือ สหกรณ์ กลุ่มวิสาหกิจชุมชน รวมกลุ่มผลิต บริการสร้างอำนาจต่อรองและจัดการเศรษฐกิจร่วมกัน เช่นกลุ่มเกษตรกร ผู้แปรรูป ระบบการร่วมมือ เน้นการช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ร่วมมือ มากกว่าการแข่งขัน พัฒนาทุนมนุษย์และทักษะ ฝึกอบรม ด้านการจัดการ การตลาด สร้างเอกลักษณ์สินค้า บัญชี นวัตกรรม ยกระดับการศึกษา ให้สอดคล้องกับตลาดแรงงาน พัฒนาการผลิตและตลาด แปรรูปและสร้างมูลค่าเพิ่ม นำภูมิปัญญามาสร้างผลิตภัณฑ์ใหม่ที่มีคุณภาพ หาตลาด สร้างตลาดท้องถิ่น ตลาดออนไลน์ อีคอมเมิร์ซ เพื่อกระจายสินค้า ใช้เทคโนโลยี นำเทคโนโลยีมาช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตและลดต้นทุน สร้างแหล่งทุนและสวัสดิการ จัดตั้งกองทุน กลุ่มออมทรัพย์ในชุมชน เพื่อให้เข้าถึงแหล่งเงินทุนง่ายขึ้น แก้ไขปัญหาเชิงโครงสร้าง การวางแผนโดยรัฐบาล เช่นกระตุ้นเศรษฐกิจ เพิ่มการลงทุน ลดหนี้ครัวเรือน ปัญหาภาพใหญ่ที่ส่งผลถึงชุมชน